สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนสัตว์บึงบอระเพ็ดนะครับ ไปดูกันครับ
จะพาไปดูจระเข้กัน
ไปดูจระเข้กัน
เอ๊ะมองกล้อง
เร็ว มาดูจระเข้กันโอ้ตัวใหญ่มากเลย ควายใหญ่
ไม่เคยคน ไม่
เป็นไรอ่ะ
ไม่
อุ้ย
กดไลค์กดไลค์หน่อย
โอ้ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วมั้ง
เนี่ย
ว้าว
ตายแล้วลูก มันเป็นที่ลื่น
อุ้ยนี่ข้างล่าง
ค่อย
มีตรงนี้ไม่มี แล้วน้องก็ตกมาจากบ่อจระเข้ตัวเก่งอีก ห้ามห้ามเดิน
เหม็นมาก
เนี่ยอะไรอ่ะ
ที่กรงไก่ไง จระเข้มันกัดเรา เดินไปเลยลูก
ไม้ละ20 บาทครับ
สองไม้จ้า
240
ขยับไปช่องตรงกลางก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอพ่อ ใจเย็นนะลูก
รู้ไหม อืม
นี่ค่ะ
ขาวๆจะไหม
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากสอนหน่อยสิครับทำไม่เป็น
เฮ้ยอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ตามเป็นครับ
ให้ตามช่องครับ
โอ้โอ้
ไม่เราต้องทำไงต้องหย่อน
หย่อนตามช่องเลยครับ
ลองโฟกัส
แกะน้ำ
เดี๋ยวนะ
ใช้มาช่องนี้ก็ได้ไม่ใช้ช่องนี้ก็ได้
ครับ
แฮ่หนักหนักเลย
แกะน้ำ
ค่อยๆหย่อนลงไปนะลูกนะ
เอาไม้หย่อนไปด้วย
มือไม่ต้องหย่อนนะมืออ่ะ
ไม่หย่อนหรอก
ปล่อยไปเลย
เอ้ย อันนี้ต้องใส่ทางนี้สิคะลูกค้า
หมดเลยครับ
ค่อยๆหย่อนลงไปครับ
อ่ะหนูหย่อนอ่ะหนูวาง อ่ะหนูจับ จับ แล้วก็หย่อนไป
ได้เลยเดี๋ยวเขาจะไป
เอามาแล้วเขามากินแล้วลูก
ได้ที่เอา
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆเออหนูอยู่เฉยๆนะลูกเออ
จับไม้ไว้
เขาให้เขาเคี้ยว
เอ้า
เล่นได้อยู่ครับ
อยู่เฉยลูกอยู่เฉย
คอยที่ไออ่ะ
เอาถือสิลูก จับไว้นะอย่าปล่อยมันเดี๋ยวมัน
ยาย
เอาไม่ได้
อู้แรงอย่างเยอะ
มือไม้กิน
แรงอย่างเยอะ
จับไว้ง่ายๆครับ
เออเดี๋ยวกันนะคะมันกินอ่ะกินก่อน ขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวกันเลย
คือเดี๋ยว
อ่าเกี่ยวกับ อ่า
แต่ไม่ได้ที่หนึ่งเขา
ไม่ขึ้น
เฮ้ยคืนมาดิ
เขานะ
มันจะกินลงท้อง
แล้วมันจะกินตอนกิน อ้าวโตมาโต้มันยังไม่กินอ่ะโตโต้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
แผลจะป่วย
เราปรับปรุงเพื่อจะทำสะพานใหม่ แต่ถ้าอยู่บ่อใหญ่น้ำมันลึกมันจะสนุกกว่านี้มาก
อ๋อ อ๋อโอ้ยหลุดแล้วอ่าเอาให้คุณลุง
มาเลย
เอาขึ้นทางนี้สิคะลูกค่ะเออนั่นแหละอ่า
แล้วจะตก
เป็นไงมั่ง
อืม สนุกครับ
สนุกกัดเป็นไงมั่ง จระเข้ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย
อยากไปแสดง
โอเค ไปกันต่อเลย ลุย
เอาเจอครับ โอ้ ตัวนี้โคตรใหญ่ ใหญ่โคตร
ไอ้โต้นี่มันสวยมันตัวอยู่ มันตัวอยู่
อ๋อดูดิ เหี้ย
ต้อง
ไอ้กัส
นี่ไอ้นี่เห็นเจอเลย
ไอ้กัสดูนี่คือเทพเจ้า
ฝากติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ ช่องของเรา ให้ครบด้วยนะครับ จบบ๊ายบาย อันนี้เป็น
ที่บ้านใช่ไหม